Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้ค่ะหญิงนำ Next Gen Ranger นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวสปอร์ต สี่ ประตูค่ะ สี่คูณสี่ นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่น สี่คูณสี่ นะคะหนึ่งละ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถจะเป็นสีเทาดำค่ะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ คันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมรอบคันกันค่ะว่าคันนี้นะคะ เขามีตกแต่งอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ตัวรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะคะ ตัวไฟหน้าของเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบ Reflector นะคะ เขามาพร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันนะคะ มี แอล อี ดี เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ รูปทรงของเขาจะเป็น C-Clamp แบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของรุ่น Next Gen ค่ะ แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยรุ่นสปอร์ตนะคะ กระจังหน้าจากโรงงานเขาจะเป็นสีเทากราไฟต์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกันค่ะ ชายกันชนด้านล่างนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีหูลากจูงให้ด้วยนะคะ ถึงสองข้างเลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวชมด้านข้างกันต่อ ตัวด้านข้างนะคะ หญิงก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มีติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีของซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านรูปทรงแบบมีหมุดค่ะ ตัวหมุดจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดเลย หญิงใช้กิฟล็อกกิฟเดิมนะคะ ก็ล็อกให้อย่างแน่นหนา แล้วก็ซีลงานเก็บงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ล้อแม็กเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้หญิงเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่นะคะ เพิ่มความออฟโรดให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยาง all terrain ค่ะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางของเขา สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กเนี่ยเลือกใช้เป็นลายแวมไพร์นะคะ สีดำตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ก็เข้ากับตัวสีรถได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวแก้มข้างเนี่ยสามารถระบายความร้อนจากห้องห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ เขียนคำว่าเทอร์โบค่ะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะหญิงมีตกแต่งเพิ่มนะคะ หญิงตัวนี้ติดกันศาสตร์สี่ชิ้นเป็นของศูนย์แท้ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับติดตั้งฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยความเข้มรอบคันจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มือจับของรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัว keyless ที่มือจับด้วยนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานนะคะ สีของเขาจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเบาๆนะคะ แต่สวยเท่ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายของเขาจะเป็น แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ นะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย ด้านนี้เขียนคำว่าสปอร์ตสีดำนะคะ ตัวกันชนท้ายมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยฝังไว้ที่โลโก้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของทั้งสองข้างของเขาจะมีที่เหยียบขึ้นด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานแล้วก็เหยียบขึ้นได้จริงนะคะ ตัวกระบะด้านท้ายเนี่ยหญิงก็ปูเป็นกระบะ liner ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ของศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวชมพาชมภายในของ สี่คูณสี่ นิดนึงนะคะ ก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยรุ่นสปอร์ตเนี่ยของเขาจะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็จะมีตัว push start ด้านข้าง มีปุ่มแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดตรงนี้นะคะ ตัวไฟหน้าก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงให้ดูตรงเกียร์ เกียร์จะเป็นเกียร์หก speed นะคะ พร้อมกับมีปุ่มโหมดปรับเป็นขับสี่ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ตัว Airbag นะคะ ได้ถึง หก ลูกเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาก็ครบเลยทีเดียวนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าถามหากันอย่างมากเลย เพราะว่า สี่คูณสี่ ราคาแค่ล้านห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดอีกได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ